เออคราวที่แล้วมานี่อาการเป็นไงครับ
อาการหนักมากรู้สึกว่าปวดตรงนี้ปวดเยอะมากเลย
ปวดหลังปวดเอวใช่ไหมอ๋อ
ครับผม แล้วทีนี้มาที่นี่แล้วรู้สึกว่าถ้าดึงแล้ววันนั้นดึงเสร็จแล้วก็อยู่ไปวันไปวันไปวันไปก็หายไปหายไปหายไปจนถึงวันนี้
ทุกวันนี้แต่หลังจากที่ทำไประบมไหม
ครับผม ระบมครับระบม
ระบมไปกี่วันได้
ประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งได้มั้ง
อาทิตย์หนึ่งได้เลยฮะอ๋อหลังจากหายระบมไปอาทิตย์หนึ่งตอนนี้กลับมาเป็นปกติมากขึ้นไหม
ครับผม ปกติมากขึ้นดีขึ้นเยอะ
แล้วที่ว่าเห็นบอกว่ายังไงยืนได้ไม่ได้นานตอนนี้เป็นไง
ปกติตอนที่ผมยังไม่มาตรงนี้ยังไม่มาดึงตรงนี้ผมจะยืนได้อยู่ประมาณสัก2
อ่า ครับ
นาทีถ้ายืนเกิน2
อ๋อ
นาทีมันจะชาลงไปที่ขาหมดเลย
อ๋อ
จะชาลงไปหมดเลยจะยืนไม่ได้นานแต่ตอนนี้ยืนได้แล้ว
แล้วตอนนี้ เป็นปกติมากขึ้นแล้วทำงานหรือใช้ชีวิตได้เป็นปกติมากขึ้น
เป็นปกติมากขึ้น ปกติมากขึ้นเลยครับ
อาการเจ็บป่วยตอนนั้นไม่มารบกวนชีวิตเราละ
ไม่มีเลยครับ
อ๋อไม่มีเลยนะแค่ครั้งเดียวเอง
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวอย่างนี้หมออดตายสิไปอย่างอื่นก็ต้องหลายรอบอยู่เลยนี่มาทีเดียวหายแล้ว
มาทีเดียวหายเลยตรงนี้
หายเลยใช่ไหมอ๋อโอเคครับขอบคุณครับผม
ใช่ ครับผมครับผมมาครับ